ต้องบอกว่าหลังคานี้เป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นที่เราทำกันมาหลายต่อหลายหลังแล้ว แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนรูปแบบปรับให้แบบมีลูกเล่นเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นนะครับ เมื่อคุณเดินเข้ามาในบ้านตรงนี้ คุณจะเห็นแผ่นเมทัลชีทอยู่แล้ว ก็คือเป็นท้องแผ่น ซึ่งท้องแผ่นเนี่ยเราใช้เป็นฉนวน พี ยู โฟมนะครับ เป็นท้องเรียบแล้วก็เป็นฉนวนสีเงินนะ ด้านหลังตรงนี้นะครับ เราใช้เป็นเสาสี่คูณสี่นะครับ ประมาณฝ่ามือผมเลยนะฮะ สี่คูณสี่ ด้วยความหนา สองจุดสาม มิลนะครับ ซึ่งในใบเสนอราคาเรามีระบุความหนาของเหล็กให้หมดเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาวิลล์ พหลโยธิน รามอินทราหลังนี้เลย พฤกษาวิวพหลโยธินรามอินทรานะครับ ต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเราทำไปตั้งแต่ประมาณ สาม ปีที่แล้วคุณผู้ชม ก็คือเราได้งานที่หมู่บ้านนี้แหละนะครับ ตั้งแต่หมู่บ้านนี้นะครับ ยังวางระบบท่อน้ำอยู่เลย ก็คือโซนที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ย้อนไปเมื่อ สาม ปีเนี่ย ตอนนั้นกำลังถมดินเลยนะครับ เราได้งานโซนด้านหน้านะครับ ก็คือ สองหลังถ้าจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็ อีกโครงการหนึ่งที่ใกล้ๆกันพฤกษาวิวเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณสัก สี่ห้า หลังได้นะครับ ก็คืออยู่ในเวิร์กของพฤกษาวิวนี่แหละครับ ทีนี้ โครงการนี้นะครับ ต้องบอกว่าท่านเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ ท่านได้ไปดูคลิปมานะครับ ก็คือศึกษาใน YouTube เนาะของช่องสอแสงทองการช่างก็คือดูไปหลายคลิปเลยนะครับ แล้วก็ยังทราบอีกนะครับว่าหลังที่เราต่อเติมเนี่ยก่อนหน้านี้เมื่อ สาม ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้พบกันนะครับ ก็คือได้มาพบกับผม แล้วก็เมื่อสักครู่นะครับ ท่านเจ้าของบ้านเพิ่งออกไปข้างนอกนะครับ เพราะว่า อยากให้ผมได้รีวิวอย่างเต็มที่เลย แล้วก็แอบเปิดแอร์ให้ผมด้วยต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทีนี้ท่านเจ้าของบ้านได้ดูคลิปแล้วก็ศึกษานะครับว่า หมู่บ้านนี้นะครับเราทำไปกี่หลังแล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับ สุดท้ายแล้วก็ไปดูเขาเรียกว่าเดินไปดูมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ ไปดูหน้างานจริงด้วยว่าอยู่ตรงไหนหลังไหนซอยไหนรู้หมดเลยนะครับ แล้วก็เลือกที่จะมาทำบ้านตัวเองนะ ซึ่งหลังนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่ามีงานต่อเติมเต็มรูปแบบเลยนะครับ ก็คือต่อเติมห้องครัวหลังบ้านสองสเต็ปคลิปนั้นนะครับต้องบอกว่าจะออกอากาศหลังจากคลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นการต่อเติมที่แบบจัดเต็มมากๆ แล้วก็ถูกใจท่านเจ้าของบ้านมากๆเลยนะครับ เป็นยังไงก็อย่าลืมย้อนไปดูนะครับ ไม่ใช่ย้อนไปดูรอก่อนรอก่อนจะออกอากาศหลังจากคลิปนี้นะฮะ แล้วต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยที่เราจะพามาดูก็คือผมขอรวบเป็นหนึ่งคลิปเลยก็คือจะเป็นหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านระแนงบางตาซ้ายขวาสองฝั่งแล้วก็ปูกระเบื้องโรงจอดรถนะครับ ว่าคลิปนี้จะรวมไปรวมไปให้เลยในคลิปเดียวนะ ซึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับบางคนถามว่าทำไมไม่แยกล่ะ เช่นพื้นโรงรถแล้วก็หลังคา ผมขอรวบรัดแล้วกัน ถ้าใครอยากดูละเอียดละเอียด ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ ผมเคยแยกเอาไว้ว่าพื้นโรงรถเลือกยังไงอะไรยังไง แต่อันนี้ขอพูดโดยรวมแล้วก็อยากจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับทาวน์โฮมนะครับ ในการต่อเติมหน้าบ้านเนี่ยว่าควรทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ประโยชน์นะครับของการต่อเติมเนี่ยคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตามมาครับ เดินเข้ามาอีกหน่อยคุณผู้ชม ต้องบอกว่าหลังคานี้เป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นที่เราทำกันมาหลายต่อหลายหลังแล้ว แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนรูปแบบปรับให้แบบมีลูกเล่นเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นนะครับ แต่หลังนี้ก็ยังคงรูปแบบเดิมเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว ก็ยังให้อารมณ์ที่คลาสสิกอยู่แล้วก็ดูไม่ตกยุคเลยทันสมัยอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการต่อเติมโครงหลังคาที่เราออกแบบไปนะครับ ผมบอกให้เลยว่าอยู่ได้นานไปสิบปีเลย เพราะว่าในลักษณะของโครงหลังคาเนี่ยเป็นสไตล์แบบเรียบหรูดูดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ตกยุคเลย ก็คือมันยังคงคอนเซปต์ของโครงหลังคาเหมือนเดิมไว้นะครับ ซึ่งโครงหลังคานี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าเป็นโครงโมเดิร์นซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำ ตีกรอบนอกนะครับ ตีกรอบนอกของหลังคาเนี่ยเขาเรียกว่ากรอบอาเสนะครับ เราจะใช้เหล็กหกคูณสองข้างบนสี่คูณสองล่าง turn กันสองชั้น ในการ turn เหล็กแบบนี้นะครับ เราจะ turn เพื่อที่จะให้ทำการซ่อนรางน้ำแล้วก็ซ่อนแผ่นหลังคาได้ด้วยนะครับ ในการ turn เราจะตีกรอบรอบด้านเลยนะครับ ดึงมาจากตัวบ้านเลยครับฝั่งนี้นะครับ ทางซ้ายนะครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับ turn เต็มเลย แล้วก็ทางขวามือ แม้จะติดกับเพื่อนบ้านนะครับ แต่เราก็ทำเต็มให้นะครับ ก็คือไม่ได้มีการลักไก่หรือใช้เหล็กน้อยลง ใช้เหล็กเต็มหมดทุกฝั่งนะครับ เพราะว่าอนาคตสมมุติว่าเพื่อนบ้านอยากจะถอดหลังคาออกหรืออะไรออก โครงหลังคาเราก็ยังเป็น standard ก็คือเต็มรูปแบบอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ด้วยลักษณะเหล็กหกคูณสองกับสี่คูณสองนะครับ เมื่อมองไปด้านหน้านะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันคุณผู้ชม อันนี้ขออนุญาตนะ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างหลังข้างๆนะครับ คือหลังข้างเนี่ยจะเป็นไซส์ L ของบริษัท ไซส์ L ก็จะเป็นหกคูณสองอันเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ก็จะเป็นสี่คูณสอง turn อยู่ด้านล่างจะเป็นสอง step นะครับ ราคาต่างกันแค่ สองร้อย บาทต่อตารางเมตรนะครับ ดังนั้นเนี่ยลองตัดสินใจดูว่าชอบแบบไหน บางคนชอบมินิมอล บางคนชอบแบบเต็มๆแบบนี้ก็ลองเลือกกันดูนะฮะ ทีนี้ในการซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำเนี่ยซ่อนยังไงผมจะอธิบายให้ฟัง เมื่อคุณเดินเข้ามาในบ้านตรงนี้ คุณจะเห็นแผ่นเมทัลชีทอยู่แล้ว ก็คือเป็นท้องแผ่น ซึ่งท้องแผ่นเนี่ยเราใช้เป็นฉนวน พี ยู โฟมนะครับ เป็นท้องเรียบ แล้วก็เป็นฉนวนสีเงินนะ ตรงนี้ก็จะเรียบไปเลยนะครับ ฉนวนสีเงิน ตรงนี้จะกันความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ด้วย พี ยู โฟมที่มีขนาดของโฟมเนี่ยหนาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิลถึง ยี่สิบห้า มิลโดยประมาณนะ ซึ่งตรงนี้เวลาฝนตกเสียงก็จะเบาด้วยนะครับ จะเบากว่า เมทัลชีท พี อี หรือไม่ใส่ฉนวนจะเสียงดังมากๆ ดังนั้นถ้าใส่ พี ยู เสียงจะเบาที่สุดณตอนนี้นะครับ ที่เขาวิจัยกันนะครับ ก็คือใส่ พี ยู เสียงจะเบาสุด เพราะว่าด้วยความหนาของ พี ยู โฟม อย่างที่ผมบอกนะฮะ ทีนี้พอมาด้านในคุณจะเห็นท้องแผ่นนะครับ ก็คือจะเห็นด้านล่างนะครับ แต่พอเดินออกไปด้านนอกคุณผู้ชม เมื่อคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะครับ เขามองแล้วเนี่ยมันจะไม่เห็นแผ่นเลยนะครับ แผ่นหลังคาจะถูกกรอบเหล็กเนี่ยซ่อนปิดบังไว้อยู่นะฮะ สมมุติว่าเรามาจากหน้าปากซอยคุณผู้ชม อ่านี่เป็นหน้าปากซอยเรานะครับ สมมติว่าเวลาคนมาเขาจะขับรถมาใช่ไหม พอขับรถมาเสร็จเขาก็จะเห็นตรงนี้คุณผู้ชมนี่นะครับ เห็นด้านข้าง ซึ่งด้านข้างอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะ ผมก็จะตีกรอบเหล็กรอบมาเลย ไม่มีมุมไหนที่จะมองเห็นแผ่นเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณใช้แผ่นเมทัลชีทเนี่ยคุณก็สามารถซ่อนเอาไว้ได้นะครับ เป็นเน้นเป็นโชว์โครงเหล็กนะครับล้วนๆเลยนะ แต่ด้านล่างตรงนี้นะครับ หลังจากที่ตีกรอบแล้ว ด้านล่างตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ลักษณะของโครงระแนงนะครับ หรือเป็น แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับแผ่นหน้าสามตัดขอบนะครับเป็นหน้าเรียบผิวธรรมชาตินะครับสีธรรมชาติ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นระแนงบางตา ซึ่งเว้นระยะของระแนงเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองเซนติเมตรนะครับโดยประมาณเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้ามองจากตรงนี้มองเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะพรางตาได้เป็นอย่างดีนะครับก็คนที่มาจากด้านนอกก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เราจะเอาแผ่นหน้าเรียบเนี่ยไว้ด้านในแล้วก็แผ่นหน้าหยาบไว้ด้านนอกนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยเราจะเห็นทุกวันนะครับเราก็จะเห็นความสวยงามของแผ่นระแนงเป็นอย่างดีเลยคุณผู้ชมนะฮะซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าจะเป็นแผ่นหน้าเรียบซึ่งแผ่นหน้าเรียบตรงนี้นะครับเวลามองเนี่ยมันก็จะสวยกว่าแผ่นหน้าหยาบเราจะแผ่นหน้าหยาบไว้ด้านนอกนะครับแล้วก็ด้วยระยะของระแนงตรงนี้นะครับยกตัวอย่างง่ายนิ้วผมสามารถสอดผ่านได้แต่ไม่ใช่ว่ามันเว้นเยอะเกินถ้าเว้นเยอะเกินเนี่ยมันก็จะไม่มีความเป็นส่วนตัวดังนั้นเนี่ยระยะการเว้นต่อแผ่นระแนงเนี่ยผมให้ที่ประมาณสองเซนติเมตรนะครับโอเคทีนี้ต่อมาคุณผู้ชมด้านบนนะครับอย่างที่ผมบอกเป็นโครงเหล็กเห็นไหมฮะมันจะมีโครงกรอบเหล็กด้านในอยู่จะเป็นเหล็กสี่คูณสองด้านในเห็นไหมฮะแล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นสี่คูณสองและหกคูณสองเทิร์นกันนะครับดังนั้นเนี่ยด้านในก็ยังมีกรอบเหล็กให้ด้วยนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับเราใช้เป็นเสาสี่คูณสี่นะครับด้วยขนาดดูความใหญ่นะครับประมาณฝ่ามือผมเลยนะฮะสี่คูณสี่ ด้วยความหนา สองจุดสาม มิลนะครับซึ่งในใบเสนอราคาเรามีระบุความหนาของเหล็กให้หมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยสเปคเหล็กของเราเนี่ยได้มาตรฐานอย่างแน่นอนนะฮะสี่คูณสี่จะวางทั้งหมดสองต้นจะมีด้านนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับด้านนี้ก็จะเป็นสี่คูณสี่เช่นเดียวกันนะซึ่งเราจะตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านอันนี้คือตัวบ้านอันนี้คือนอกตัวบ้านนะครับตั้งเสาแยกส่วนกันแล้วก็ต่อด้วยแผงระแนงตรงนี้นะครับลักษณะการต่อเติมเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบนี้กันเกือบหมดแล้วนะครับปัจจุบันนี้นะครับเมื่อเรารู้จักเสาเดี่ยวนะครับก็คือแยกส่วนจากตัวบ้านแล้วเรามารู้จักเสาด้านหน้ากันนะครับเสาด้านหน้าเนี่ยคุณลูกค้าเลือกใช้เสาแผงนะซึ่งเสาแผงอันนี้ก็จะเป็นเสาแผงสามคูณนิ้วครึ่งห้าต้นนะครับแต่โดยปกติแล้วท่อรางน้ำเนี่ยเราจะไว้ที่ด้านหน้านะครับแต่โครงการนี้นะครับเราจะมีการเว้นระยะเสาเนี่ยที่จะต้องเอาท่อรางน้ำไว้ตรงนี้เพราะว่าท่อรางน้ำเราขนาดใหญ่กว่าปกตินะครับเราใช้ขนาดสามนิ้วเลยเพื่อที่จะรองรับรางน้ำฝนด้านบนคุณผู้ชมรางน้ำฝนด้านบนเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับซึ่งขนาดความกว้างของรางน้ำเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราให้เป็นแปดนิ้วแล้วครับโอ้โหมันใหญ่มากๆเลยเพราะปัจจุบันผมบอกให้เลยนะครับสภาพอากาศเนี่ยแปรปรวนแล้วก็มีหนำซ้ำนะครับถ้าเราใช้รางน้ำขนาดเล็กเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอนาคตดังนั้นเนี่ยบริษัทเราเปลี่ยนหมดเลยเป็นรางน้ำแปดนิ้วนะครับถ้าใครทำหลังคาโมเดิร์นแบบนี้จะได้รางน้ำขนาดเต็มๆอย่างนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ท่อระบายมีให้สองจุดมีจุดนี้จุดหนึ่งด้วยก็คือซ้ายขวาเลยนะครับก็คือจัดเต็มแน่นอนดังนั้นเนี่ยจะหมดปัญหาเรื่องการ service หลังการขายการ service หลังการขายตอนนี้เรามีนะแต่ว่าเราพยายามให้ลดลงก็คือเพื่อที่จะให้ลูกค้าเคลมน้อยที่สุดปัจจุบันนะครับหลังการขายของเราเนี่ยเคลมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากงานที่เราปล่อยไปก็คือมากสุดก็คือร้อยหลังเคลมประมาณสักสามหลังโดยประมาณเคลมในนี้คือเช่นน้ำรั่วนะครับแล้วก็ อ่ะหลังบ้านน้ำรั่วส่วนมากจะเป็นน้ำรั่วนะครับเพราะว่าเกิดจากรางน้ำนี่แหละซะส่วนใหญ่ ถ้าถามว่าปัญหาเคลมส่วนมากคืออะไรร้อยละเก้าสิบก็คือน้ำรั่วนะครับนอกนั้นเฉลี่ยไปเล็กๆน้อยๆนะครับก็ถือว่าการเคลมของเราลดลงดังนั้นเนี่ยคุณภาพและคุณภาพของเราเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับฝากเอาไว้โครงหลังคาทราบกันแล้วนะครับต่อมานะครับด้านบนอีกนิดนึงคือกล่องไฟอ่ะกล่องไฟคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับจะใช้เป็นไฟสี warm หรือสีขาวก็คือมี cool อ่ะไม่มี cool ไม่มีขอโทษจะมี white กับ warm นะครับจะเป็นขาวกับส้มนะครับเลือกได้เลยแต่กล่องไฟเราให้เป็นกล่องสีดำนะครับแล้วก็เดินท่อกลมสีขาวนะครับมีจุดพักบล็อกมีจุดอะไรต่างๆแล้วก็แยกสวิตช์ปิดเปิดให้ด้วยนี่เลยแยกสวิตช์ปิดเปิดก็คือปิดเปิดจากโรงรถได้เลยสมมติว่าคุณจอดรถตรงนี้คุณถอยรถมาจอดแล้วคุณก็เปิดประตูลงจากโรงรถนะครับคุณก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปเปิดปิดในตัวบ้านเพราะว่าบางต้องบอกว่าบางช่างเนี่ยเขาจ้ำไฟจากในตัวบ้านแล้วก็เปิดพร้อมกับอันนี้เปิดพร้อมกับอันนี้ผมมองว่ามันเปลืองไฟนะครับดังนั้นเนี่ยเราเดินจุดสวิตช์ให้กับคุณลูกค้าใหม่เลยนะครับก็คือสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยแยกสวิตช์จากตัวบ้านนะครับเป็นอย่างดีเลยเนาะโครงหลังคาก็ประมาณนี้ต่อไปเรามาดูพื้นโรงจอดรถกันนะครับพื้นโรงจอดรถตรงนี้นะครับเราใช้เป็นกระเบื้องลายไม้คุณผู้ชมอ่ะดดูภาพรวมก่อนเป็นกระเบื้องลายไม้นะฮะซึ่งกระเบื้องลายไม้อันนี้นะครับคุณลูกค้าเนี่ยเขาเลือกสีเนี่ย mood and tone ผมว่าสวยมากๆเลยนะครับเข้ากับอ่า terrace ที่จะเข้าไปในตัวบ้านนะครับเป็น mood and tone ที่ใกล้เคียงกันมากและที่สำคัญก็คือพื้นกระเบื้องไม่ลื่นด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆไม่ลื่นยังไงนะครับตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็ได้พื้นกระเบื้องอันนี้นะครับสังเกตนะครับจะมี texture อยู่นะฮะจะมี texture อยู่ซึ่งจะมีความขรุขระนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ไม่ถึงกับด้านจนเกินไปนะครับก็คือเวลาคุณถอดรองเท้าเดินเนี่ยฝ่าเท้าคุณจะไม่ระคายเคืองคุณสามารถเดินได้แล้วก็มันก็ไม่ได้แบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้สากจนเกินไปแต่เวลารถขึ้นมาจอดรถสมมุติว่าเวลาฝนตกด้วยนะล้อเปียกๆน้ำล้อก็จะไม่ฟรีด้วยสามารถถอยเข้ามาจอดได้อย่างสบายเลยในส่วนนี้เราเว้นจอยให้คุณลูกค้าด้วยนะครับนี่ คุณลูกค้าก็ไปซื้อทรายมาเองนะครับทรายตรงนี้จะเป็นคุณลูกค้าบอกว่าซื้อจากในเน็ตมานะครับเป็นเม็ดเล็กๆค่อนข้างสวยนะแต่ปัญหาคือมันจะกระจัดกระจายนิดนึงเห็นไหมกระจัดกระจายนิดนึงมันจะกระเด็นออกมาดังนั้นเนี่ยตรงนี้เวลาเราเว้นจอยให้คุณลูกค้าคุณลูกค้าสามารถซื้อหินซื้อเม็ดทรายซื้ออะไรมาวะเขาเรียกว่ามาวางมาโรยเองได้เลยนะครับตรงนี้เราไม่ได้มีบริการซื้อหินมาให้นะครับต้องย้ำไว้เลยนะฮะไม่ได้ซื้อหินมาให้นะครับฝากไว้ในคลิปนี้แต่ในเน็ตเนี่ยขายถุงนึงไม่กี่บาทหรอก สามสิบสี่สิบ บาทนะครับเพราะเราเคยเกิดกรณีเช่นแบบคุณลูกค้าให้เราซื้อหินมาโรยแต่สีไม่ถูกใจขนาดไม่ถูกใจอีกนะครับดังนั้นขอความกรุณานะครับ <laughs> ซื้อมาด้วยตัวเองนะครับเราแนะนำได้ว่าซื้อที่ไหนนะราคาไม่แพงด้วยนะครับทีนี้ต่อมาคุณผู้ชมด้วยพื้นกระเบื้องเวลาปูนะครับผมแนะนำว่าถ้าจะปูเนี่ยให้ปูตรงนี้ไปด้วยนะครับปูเต็มไปเลยนะครับปูเต็มมันจะได้สวยงามเห็นไหมมันจะเป็นพื้นเดียวกันเลยนะครับจะสวยงามมากๆเลยเนาะอ่ะประมาณนี้เลยนะครับส่วนของตรงนี้นะครับเป็นช่อง service ที่เราทำการ อ่าเปิดฝาไว้นะครับ สามารถยกได้ ตรงนี้เป็นกระเบื้องที่เหลือนะครับ สังเกตไหมฮะว่ากระเบื้องเหลือเยอะมาก เพราะว่าเราเป็นคนซื้อให้คุณลูกค้า ดังนั้นคุณลูกค้าจ่ายจบครบในที่เดียว ไม่บานปลายนะครับ กระเบื้องเหลือเดี๋ยวเราขนกลับบริษัทนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเราส่งมอบงานแล้วนะครับ พวกงานเก็บงานอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราขนกลับบริษัทหมดเลยนะ แต่ถ้ามันเหลือเศษสักแผ่นสองแผ่นเนี่ยตรงนี้เช่นแกะไว้แล้วเนี่ยเราก็จะแถมให้คุณลูกค้าคือเอาเก็บไว้ service เก็บไว้เปลี่ยนที่บ้านได้นะครับ ตรงนี้เราก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เราก็แบบอ่าให้กับคุณลูกค้าไว้นะครับ เป็นเป็นของที่จะเอาไว้ service เอาไว้แก้นะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้า อ่ากล่องไหนที่ยังไม่ได้แกะนะครับ ยังเต็มกล่องเราขออนุญาตนำกลับเนาะเพราะว่าบริษัทเราเป็นคนซื้อมานะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องครัวแบบแวบๆแล้วกันว่าเป็นยังไงเผื่อคลิปหน้าจะได้ติดตามกันนะครับ เชิญครับตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในตัวบ้านของคุณลูกค้านะครับ แล้วด้านหลังตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าคุณลูกค้าเขาเกริ่นมานะครับ ตอนที่ผมก่อนมาถ่ายคลิปบอกว่าใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ชมว่าครัวเนี่ยสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นช่างก็ชมนะ เช่นช่างพม่าเนี่ยเขามาติดผ้าม่านเขาบอกว่าอุ้ยทำไมครัวโครงการนี้เขาแถมมาให้สวยจัง ถ้าเจ้าของบ้านบอกไม่ได้แถมนะคะ ต่อเติมเองนะครับ ต่อเติมกับสอแสงทองการช่างนะ ดังนั้นเนี่ยห้องครัวตรงนี้บวกกับประตูอ่า <laughs> บวกกับประตูนะครับที่เป็นกระจกแบบอ่าค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรวินเทจเนาะนะครับสไตล์แบบอังกฤษอังกฤษนะเดินเข้ามานี่ต้องบอกว่าหน้าบานนี่บาดใจกินขาดเลยนะครับ หน้าบานนี่ก็สวยการเลือกกระเบื้อง mood and tone นี่บอกให้เลยนะครับว่าสวยมากๆเลยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะจบเพียงเท่านี้เราชมกันในคลิปต่อไปสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะเดี๋ยวจะพามารีวิวว่าวิธีการเลือกกระเบื้อง วิธีการเลือกหน้าบานเลือกยังไงราคาเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ถ้าใคร ได้รับความรู้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับ หวังว่าคลิปเราจะเป็นวิทยาทานที่ดีเนาะก็กดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาอย่างดีโดยตลอดนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ